สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้โพสต์เกมในชุมชนไป เราก็จะมาเปิดประวัติของเกมเกมนี้ ก็ตอนที่เราโพสต์ชุมชนไปนะ เราก็บอกด้วยนะว่าประวัติสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะบอกเรื่องราวแต่ละคน แล้วก็การเอาตัวรอดด้วย มาเริ่มจากคนแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาบอกเล่าประวัติของคนนี้ก่อนนะคะ เขาคนนี้เขาชื่อไฟนะคะ เขาเป็นสัตว์ที่มีชีวิตและไม่ใช่ตุ๊กตาหรือหุ่น เขาเป็นคนคอยสั่งการทุกๆคน และเขาเกลียดการรอมาก สาเหตุการตายโดนคนแปลกหน้าฉีกหูและลำตัว ซึ่งเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นแค่สัตว์ตัวเล็ก จากความแค้นที่สะสมมา เขาเกลียดพวกมนุษย์ทุกคน ถ้าเขาเจอคุณ เขาจะวิ่งไปหาคุณทันที เขาไม่มีหูและไม่ได้ยินเสียงเดินของคุณ แต่เขาตาไวมาก ให้ซ่อนจากตัวเขาก็พอ ถ้าเป็นร่างปกติก็เป็นจิ้งจอกสีขาว มีมือสีดำสองข้าง แต่ร่างติดเชื้อนี่คือ ไม่มีหูแล้วก็ไม่มีขา จะแค้นก็ไม่แปลก เดี๋ยวขอบอกเรื่องราวของเกมก่อนนะ เกมเกมเนี่ยมันเกี่ยวกับสวนสนุก แต่ถ้าเป็นปัจจุบันก็ร้างไปแล้ว เป็นเกมสยองขวัญ และสามารถอัปเกรดหรือว่าซื้อของได้ เพียงแค่เราเก็บกุหลาบตามจำนวนที่เราอยากจะซื้อหรืออัปเกรด สมมตินะว่าจะอัปเกรดการวิ่งเร็วอะไรแบบเนี้ย แล้วก็กุหลาบมันมีอยู่ทุกๆที่ และจะมีกุหลาบสีทองด้วย กุหลาบสีทองนี่จะหายากนะ ถ้ากุหลาบปกติมันก็จะได้1อัน แต่ถ้าเป็นกุหลาบสีทองมันจะได้10อันเลย กุหลาบนี่ไม่ได้อัปเกรดหรือว่าซื้อของอย่างเดียวนะ สามารถซื้อตัวละครได้ด้วย ตัวละครก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกัน แต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะใช้ตัวละครเดิมมาแหละ ไม่มีใครเขาอยากเปลี่ยนหรอก โอเค พูดเรื่องนี้เสร็จไปแล้ว กลับเข้าเรื่อง เดี๋ยวเราจะไปตัวที่2กันเลย เธอคนนี้ชื่อมิมิ เธอมักทำหน้ายิ้มอยู่ตลอดและตากลมโตที่แปลกกว่าเพื่อน เลยชอบมีคนมาทักเธอเรื่องนี้บ่อยๆ ซึ่งเธอไม่ชอบ เพราะมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็ก จนเธอเริ่มไม่ไหวกับเรื่องนี้ เลยเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง สาเหตุการตาย สีหน้าเธอเหมือนไม่ได้ตาย แต่เธอตายจริงๆ และกลายมาเป็นผู้ติดเชื้อ แต่เธอไม่ได้ไล่ล่าคนอื่น เธอใช้กลอุบายในการหลอกและจับกิน เธอมักอ้างว่าเธอคือผู้รอดชีวิตและนำทางคุณให้ไปที่ห้องของเธอ มีมีน่าจะโดนแรงกดดันนะ แบบกดดันไม่ไหวอะเลยยอมกลายเป็นผู้ติดเชื้อง่ายๆ โอเค ไปตัวที่3กันต่อ คนนี้ชื่อไมค์ เธอนั้นเป็นสาวขี้กลัวเลยมักมีเด็กๆมาหยอกเธอตลอด บางครั้งก็หยอกมากไปจนเธอร้องไห้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครอยากเล่นกับเธอเลย เพราะเธอชอบร้องไห้ จนเธอเริ่มไม่ไหวกับตัวเองเลยทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อแสดงถึงความกล้า แต่มันกลับแย่ลงมากขึ้น สาเหตุการตาย ทำร้ายร่างกายตัวเองและโทษว่าความผิดทุกอย่างคือมนุษย์ ถ้ามนุษย์มาเล่นกับเธอ เธอคงไม่เป็นแบบนี้ เธอวิ่งเร็วมาก แต่เธอมองไม่เห็น เลยได้แต่ฟังเสียง เธอไม่มีมือ แต่เธอใช้ปากในการฆ่า ปากเธอยาวพอที่จะกินหัวคนได้ อันนี้ซึ้งมากอะเธอแบบน่าจะเกิดมาไม่อยากจะร้องไห้อยู่แล้วแต่น้ำตามันออกมาเอง แล้วทุกคนก็ไม่อยากเล่นกับเธอเลย คนที่4ต่อจ้า คนนี้ชื่อบันบัน เธอเป็นกระต่ายที่ช่วยเรื่องความรัก ค่อยๆทำให้ทุกคนรักกัน จนเด็กๆรักเธอมาก ผู้สร้างที่ตอนนี้ได้ตายไปแล้ว ได้สร้างเธอให้มีปีกและรอยยิ้มที่น่ากลัว แต่เธอไม่ขัด เพราะเธอคิดว่ายังไงเด็กๆก็ยังรักเธออยู่ จนเธอได้มาเห็นความจริง สาเหตุการตาย ผู้สร้างฆ่าเธอทิ้ง เพราะเธอไม่จำเป็นแล้ว และกลายมาเป็นผู้ติดเชื้อ เธอเกลียดมนุษย์ทันทีที่มองคนอื่นภายนอก เวลาที่คุณเจอเขา เขาจะบินมาจับคุณ คุณหนีไปไหนไม่ได้ นอกจากทำให้เขาเชื่อใจคุณ เพราะเขาแค้นมนุษย์ไปแล้ว อย่างเศร้าอ่ะ มองคนอื่นที่ภายนอก มันก็ไม่ผิดหรอกที่จะเจ็บใจอย่างเงี้ย แต่ไอ้ต้นเหตุมันคือผู้สร้าง เอ๊ะ เราว่าตัวเองอยู่เหรอวะ ช่างมันช่างมันไปตัวที่5เลย ประวัติของฟิล เธอไม่มีร่างปกติ เพราะเธอเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เธอเป็นตัวละครลับ เธอไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อด้วยซ้ำ จริงๆ เธอเป็นจิ้งจกสีขาวเหมือนไฟนะ แต่เธอถูกดัดแปลงให้มีหลายสี เธอพยายามเช็ดเลือดแล้ว แต่มันก็ไม่หาย เธอไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ และไม่ใช่คนดีด้วยเช่นกัน เธอเป็นกลาง บางครั้งก็เข้าข้างมนุษย์ บางครั้งก็หลอกมนุษย์ให้ไปหาผู้ติดเชื้อ ที่เธอไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อ เพราะเธอไม่ได้ตาย แค่อยู่กับความเจ็บปวด ตัวละครเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ทางที่ดีควรไม่เชื่อมากกว่านะ เพื่อนกันก็ต้องเข้าข้างกันอยู่แล้วปะ โอเค เราไปตัวที่6กันเลย คนนี้ชื่อพาย เธอไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ แต่เธอมีพลังพิเศษที่สามารถสะกดจิตได้ อย่ามองตาเธอ เธอจะไม่สะกดจิตต่อเมื่อเพื่อนอยู่ตรงหน้า เพราะเธอเป็นคนรักเพื่อนมากกว่าใครแล้ว ถึงเพื่อนเธอจะเป็นผู้ติดเชื้อก็ตาม เธอจะโผล่ไปทุกที่ ถ้าใครจ้องตาเธอ เธอจะพาไปหาเพื่อนที่เขารอกินคุณอยู่ คนนี้น่าจะเป็นคนรักเพื่อนมากกว่าใครแล้วนะ เป็นเพื่อนจะไม่สะกดจิต ไม่เป็นเพื่อนจะสะกดจิต โอ้ย จะบ้าตาย ไปคนที่7ต่อ คนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายละ ประวัติของผมเอง เธอไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ แต่เธอจะถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่ผู้ติดเชื้อขังเธอไว้เพื่อจะเป็นอาหารครั้งต่อไป ทางที่ดีควรช่วยเธอนะ เพราะเธอจะนำทางไปหาทางออก เธอมีปืนแต่เธอไม่มีกระสุน ต้องหากระสุนมาให้เธอ เธอสามารถยิงผู้ติดเชื้อได้ทุกตัว แต่มันใช้ไม่ได้กับไฟ ผู้ติดเชื้อที่โดนยิงจะคูลดาวน์30 วิ โอเคก็จบกับประวัติทุกคนไปแล้ว ห้ามลืมข้อไหนแม้แต่ข้อเดียวเลยนะ เนี่ยแหละที่บอกว่าสำคัญ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คนที่ถูกเลือกมานี่ก็มาดูคลิปนี้ด้วยนะ จะได้รับมือได้ ไม่ต้องคิดว่า5คนเล่นเกมเสร็จแล้วจะไม่มีครั้งต่อไปนะ มีแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย